ถ้าผมมีเงินอยู่แค่ 500 บาทจะซื้ออะไรได้บ้างในงานวัดกับภายใต้ภารกิจ 8 ภารกิจ 8 เมนู โอ้พระเจ้า และตอนนี้เราได้มาอยู่ที่หน้าวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งภารกิจของเราคือต้องซื้อของทุกอย่างภายในงบเพียงแค่ 500 บาทเท่านั้น โดยเราจะมี 8 ประเภทอาหารให้กินให้ครบ และที่สำคัญคือต้องกินตามลำดับได้แก่ ของกินเล่น ของทอด ของย่าง อาหารจานหลัก เมนูแซ่บของหวาน เครื่องดื่ม และสุดท้ายคือเมนูปริศนา ไปลุยภารกิจกัน โอ้โห ของกินเพียบเลย ข้าวหลงข้าวหลามไก่ย่งไก่ย่างนี่เกาลัดที่เดิน10ล็อกเจอไป8
นี่ขนาดกลางวันนะเนี่ยคนแม่งโคตรเยอะเลย รถเยอะมากข้ามถนนนี่ อ่ะรอตายแล้วโอ้ข้างหน้านี่คือแบบ กินเล่นกี่โมงก่อนแบบแรกหาของกินเล่นมันจะต้องเป็นของที่เรากินเล่นได้
โอ้โห แล้วของให้เลือกกินโคตรเยอะ คือมันเลือกยากมากเลย ระหว่างเดินนี่รอบข้างคือแบบน่ากินทุกร้าน ขอบอก
นี่ครับระหว่างนี้ก็มีมอไซค์ยังมีมอไซค์อยู่นะ หมูกรอบร้านดัง
และในที่สุดเราก็ได้เจอร้านของกินเล่นหมูยออุบล เป็นหมูยอเสียบไม้แบบนี้เลยนึ่งกันแบบสดๆใหม่ๆสีสันน่ากินมาก
อันไหนอร่อยสุดครับพี่ อ๋อนี่5ไม้ก็ได้ครับ
นี่พี่ก็จะหยิบจากตรงนี้แล้วก็ไปเทน้ำจิ้มให้เรา โอ้โหโคตรน่ากินอะทุกคน ถุงนี้แค่50 บาทเอง
นี่ของกินเล่นเป็นหมูยอนะครับผมหมูยออุบลกูก็ไม่รู้ว่าหมูยออุบลมันแตกต่างจากหมูยอธรรมดายังไงเฮ้ยเต้าหู้ทอดก็น่าสนเต้าหู้ทอดก็น่าสนนะแต่เราอยากได้อย่างอื่นโอ้ รถติดมากตรงนี้ เดี๋ยวโอ้โหกูต้องแทรกเข้าไปในร่องนี้เห็นไหม มีรถแบบว่าขวางกั้นจราจรอยู่ หาของทอดโอ้โหหมูกรอบ กรอบน่ากินมากโอ้โหหมูกรอบ100เฮียถ้ากูซื้อนี่คือหมดตัวแน่
และร้านของทอดที่เราจะเลือกต่อไปคือร้านแมลงทอด <laughs> ชื่อร้านโกศลแมลงทอด และป้ามีแมลงให้เลือกโคตรเยอะ ดูดิทุกคนเรียงกันเต็มเลย โอ้โห
อันนี้ 2อย่าง50ใช่ไหมครับ อะไรดีทุกคนเอาตั๊กแตนครับกับอันนี้
มาดูซิว่าจังหวะนี้ครับป้าจะตักแมลงให้เรากี่อันแล้ว1แล้ว2มาแล้วครับผมต่อมาครับ3โอ้โห ต่อไปแล้ว4โอ้โหฮุกนี้ครับเข้าซ้าย5แล้วโอ้โห6ต่อไปครับโอ้โห7โอ้โหเยอะจังวะ
เท่าไหร่ครับผม นี่ ได้ไป1 ล้านละ50 บาทขอบคุณครับผม ต่อไปเป็นของย่างโอ้โหเหมือนจะเจอแล้วข้างหน้าเหมือนจะเจอ โอ้ยนี่ไก่ย่างโอ้มันจะเลอะเทอะเอานะดูไก่ย่างความน่ากินของไก่ย่างดิ นี่มาวินฟินเฟอร์นี่คือเหล่า influ อนาคตเราอาจจะอยู่ในป้ายพวกนี้ก็ได้นะตรงนี้มีอะไรอ๋อมันเป็นเหมือนแบบว่าโซนพวกเครื่องเล่นละโอ้ยจะเคนี่ สุดคลาสสิกครับบ้านผีสิง <laughs> นี่มีใครบ้างเนี่ยนี่คือคุณเจนนิเฟอร์แฟรงเกนสไตน์ไอ้สองตัวเยี่ยนี่มันเป็นผีเหรอวะอ๋อเดอะฮักตายไงโดนดีดนิ้วไงเสียใจด้วยเดอะฮักเนี่ยพอเป็นผี
พระอาทิตย์ส่องแสง ส่องตาพี่แต่เช้า พี่เลยคิดถึงเธอ
อุ้ยเนี่ยเราเจอของกินแล้ว
เด็กฉันน่ารักขนาดนี้ยังจะกล้าแดกอีกเหรอฮะสัตว์
ม้านี่คือไอ้ที่เราไปวิ่งข้างในสาวน่าจะยังไม่มา
และภารกิจที่ 3 กับเมนูปิ้งย่างเราก็ได้เจอกับร้านลูกชิ้นยักษ์ไม้ละแค่ 25 บาทเอง ร้านลูกชิ้นยักษ์สาโหดูดิไม้โคตรใหญ่เลยทุกคน
ขอบคุณครับ เฮียลูกชิ้นยักษ์อันเบลเลอร์เลย กูไปหาที่นั่งกินก่อน เหมือนจะได้ที่นั่งกินแล้วนี่ร้านแรกหมูยอ ก็หมูยอ <laughs> ดูความค่าของน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มแน่นๆเลย หมูยอมันจะแบบมีความแน่นๆนะ น้ำจิ้มเปรี้ยวๆไม่ได้เข้มมากถ้าเข้มกว่านี้จะดีมาก เดี๋ยวไปกินต่อนี่ป้าให้มาเยอะมาก ป้าให้แมลงกูมาเยอะมาก ตัวใหญ่มากเลย50ได้เยอะขนาดนี้เหรอวะปกติกูซื้อกูไม่ได้ขนาดนี้เนี่ยป้าใจดีมากตกใจตอนป้าตักอะป้ามันจ้วงแบบโอ้โห
มงคลครับก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันส่วนสาวน้อยเกษราวันนี้วางเครื่องดีนะ
ป้าจ้วงเยอะมากนี่ดักแด้ อร่อย ต่อไปโคตรพ่อโคตรแม่ลูกชิ้น มึงดูความโอ้โหดูดิ เตี๋ยวเหล็กหลุดชิบหายเลย <laughs> ล้วนๆแป้งล้วนๆไม่มีหมู <laughs> หยอกหยอก นั่นอยู่เนาะอันนี้เป็นเนื้อเดี๋ยวจะโชว์กินทั้งลูกให้หมดเลย เนื้ออร่อยเนื้ออร่อยใครซื้อนะที่เขาว่าเนื้ออร่อยกว่าต่อไปภารกิจที่เราเหลือ
ไปครับผมเดินทางหาอาหารจานหลักของเราต่อ และร้านที่เราเจอคือร้านก๋วยจั๊บกระเพาะปลาและเราได้สั่งก๋วยจั๊บมาพร้อมกับตีนไก่น้อยๆกี่บาทกูก็ไม่รู้
อุ้ย ไฟดับ
นี่อาจจะเป็นพลังงานจากตีนไก่ที่มึงไปลบหลู่ก็เป็นได้
ไฟดับแต่เราก็ยังกินต่อนะครับ ไฟมาแล้วเลือดชิ้นเบลเลอร์เลย
อิทธิฤทธิ์ของตีนไก่ยังคงน่าสะพรึงอยู่
ดับดับติดติด เต้าหู้ลวกปากกูร้อนที่ผ่านเลย พอแล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าราคากี่บาทก๋วยจั๊บเท่าไหร่ครับ
ไปครับคุณผู้ชมต่อไปเราจะไปตามหาของแซ่บกันดีกว่า ที่งานวันนี้น่าจะมีของแซ่บให้เราเลือกกินเยอะอยู่นะ แต่ก่อนที่เราจะไปหาของแซ่บที่ที่เราอยู่ที่นี่คือ วัดโกกาก กับตำนานพระพุทธรูปใส่แว่นสุดเฟี้ยว นี่น่าจะเป็นวัดที่แปลกที่สุดและเฟี้ยวที่สุดและซึ่งเป็นหนึ่งในวัดดังของจังหวัดสมุทรสาครเลยและหลายๆคนคงสงสัยเฮ้ยพี่ทำไมพระถึงใส่แว่นนะครับก็สมัยก่อนโรคตาแดงระบาดแล้วคนมาบนกับท่านแล้วดันหายกันหมดเลยแห่กันมาปิดทองที่ตาท่านจนดูไม่ค่อยดีเจ้าอาวาส300 IQ เลยเอาแว่นดำมาใส่จึงเกิดเป็นหลวงปู่วัดกกกากสุดเฟี้ยวของเรานั่นเองไปครับเดินทางหาของแซ่บกันต่อเฮ้ยเหมือนเราจะเจอ
เจอแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ย
ร้านยำวุ้นเส้นโบราณบางกอกแม่ค้าได้ยิ้มฟันสวยมาเลยซิว่าเราจะกินอะไรดี
เราจะสั่งเป็นอันนี้นะยำมะม่วงปลากรอบโบราณ
ดูดิปลากรอบกับพริกแห้งเขาใส่ในโหลงี้เลยโคตรสวยพี่สาวแล้วก็ค่อยเอาเครื่องใส่แล้วก็ราดด้วยน้ำยำโอ้โหแซ่บๆเลยอันเนี้ยท้ายด้วยกุ้งแห้งแล้วโคเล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 โอ้โหและยำมะม่วงปลากรอบอันนี้ราคาอยู่ที่60 บาทครับจ่ายเงินเรียบร้อยโอ้โห ได้มาแล้วเห็นแล้วโคตรเปรี้ยวปากเลยเอาเป็นว่าต่อไปเราไปหาที่กินที่ไม่ซ้ำกับที่เดิมดีกว่า
มาแล้วที่กินที่ <laughs> ไม่ซ้ำแน่ๆไม่ซ้ำจริงๆนี่ยำมะม่วงปลากรอบ60 บาทนะครับ แล้วก็เปรี้ยวแบบว่าเปรี้ยวมะม่วง
เด็กอะไรหนู
ลุงมองลุงมอง
กลับมากินต่อเหมือนเดิม
พอดีกว่าเดี๋ยวจ่ายต่อไปภารกิจเรา ของหวานเครื่องดื่มแล้วก็ เมนูปริศนาไป
ไปหาของหวานล้างคอกันดีกว่าทุกคนอันนี้ที่มาเดินจะเป็นโซนหลังวัดนะทุกคนต้นไม้จะเยอะไม่ร้อน
วีนี้น่าลอง
เหมือนลุงจะตีป้อมอยู่
เอาอันเนี้ย50 บาทครับมันจะพ่นเป็นอย่างนี้เลยเหรอเห็นไหม เก๋ไก่กิน <laughs> มันเป็นขนมแบบว่าไดไอนะทุกคนเรามาดูวิธีว่าลุงเขาทำยังไง
นี่ feel เหมือนไดไองานคอนเสิร์ตนี่ขนาดผมยืนตรงนี้เนี่ยมันเย็นมาถึงตีนเลยแล้วไนโตรเจนเหลวที่เขาใช้เนี่ยอุณหภูมิมันลบถึง196 องศาเซลเซียสมันเย็นจนกระทั่งเอามือไปแช่แป๊บเดียวก็คือไหม้แล้วอะแต่คนเราก็สรรหาวิธีกินนะเอามาใส่กับขนมมันก็กินได้คือวิธีการลุงเนี่ยแกจะตักไนโตรเจนเหลวนะมาใส่ไอ้ถังชมพูเนี่ยที่มันมีขนมอยู่อะใส่ลงไปแล้วพอมันได้ที่เนี่ยแกก็จะเอามาใส่แก้วหน้าตามันก็จะแฟนตาซีเหมือนหลุดมาจากป่าหิมพานต์แล้วก็ราดสตรอเบอรี่เพิ่มความน่ารักกรุบกริบแต่เราจะให้ลุงกินก่อนเพื่อความปลอดภัย
ลุงผมกินโชว์ผมคำหนึ่งให้หน่อยผมอยากเห็น เอาเลยกินได้เลย <laughs> แล้วมันจะเป็นยังไงโอ้ โอเคครับ ดูดิเดี๋ยวขอกินโชว์
เฮ้ยนี่มันพลังของนิกา
ว้าวเย็นฟัน เป็นอย่างนี้เอง
ปากป้องกันด้วยซอสซอสเค็มแต่ดี
สนุกดีลุง อ๋อ ลุงทำให้มันเป็นวงๆออกมาได้ปะ <laughs> ก็ขอบคุณมากครับลุงครับ ไปเดินต่อ ต่อไปหาน้ำกินเยี่ยม <laughs> มันเป็นแบบว่าอารมณ์แบบความฝันวัยเด็กอะ
และเหมือนเราจะเจอและร้านเครื่องดื่มโกหนิงชาใต้นี่โอ้น่าร่อยอย่างแรง
ครับ อ๋อนี่ไงที่แบบมันดังใน TikTok ทุกคนเอาแก้ว69อะครับผม
เอาเป็นหวานปกติหวานน้อยดีคะ
อันไหนหวานอร่อยอะ
มีหวานกลมกล่อมแล้วก็หวานน้อยค่ะ
อ๋อเอาเป็นหวานน้อยก็ได้ครับอ๋อนี่เขามีให้เลือกมีหวานน้อยเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อม โอ้โห กูเพิ่งเห็นเสื้อกูมอมแมมมาก
ว่าชีสดีคะ
เป็นช็อกโกแลตดีกว่าครับ โคตรเยอะ ครับ
ต่อเลยไหมคะ
อะไรก็ได้ครับขอบคุณครับ ครับไปดูนี่ เรามาแวะ <laughs> กินที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีที่ให้กินละโอ้โหคุณดูนี่ดิคุณดูช็อกโกแลตดิโอ้โห
เอาไปศรัทธาของเราที่จะถวายพระบาทนะครับไปมาลูกนิมิตเนี่ยมีโอกาสทำไว้ก่อนครับเขาบอกคนร้อนนะครับในวันข้างหน้าบุญ
ดูเลย
นะครับทองลูกนิมิตในวัดกก
ช็อกโกแลตแม่งโคตรเข้มข้นอ่ะหกเต็มพื้นเขาเลย
นะครับทับตองพ่อปู่ในนะครับมาก็คงไม่ได้เห็นนะครับวันนี้มี
ดูดิ ชาเขาหวานน้อยหวานน้อยจริงๆครีมไม่อย่างเยอะ
จากขยับ เป็นหลวงพ่อ
ไอ้เขาวิปครีมแบบโคตรดี ให้ดูสภาพโต๊ะ ดูสภาพโต๊ะร้านเขา ขอโทษครับพี่
เป็นวัน
โต๊ะพี่เละหมดแล้ว
ชาติอะไร
มาดูกางเกงกู ก๋วยเตี๋ยวเรือกูมาได้ไงวะเนี่ยอันนี้ถือว่าหาโต๊ะมากินของ
นะครับท่านก็เอาไว้นะครับเก็บบาท
ก๋วยเตี๋ยวเรือออกหวานๆอันนี้ชามละ30 บาทนะทุกคนมากินต่อ
ทำว่า
ตับอร่อยเนื้อตับอร่อยเฉย ตับคือแบบนุ่มละลายไปเลยโคตรดีกูกินเยอะอยู่เนี่ย ว่าเป็นรสชาติที่แบบเด็กน่าจะชอบ
นะครับทำอย่างนี้
ตอนนี้เหลือ110 บาทนะครับแต่ข้าวก๋วยเตี๋ยวเหลือ80 บาทเดี๋ยวมาจ่ายเงิน พี่ครับผม
นะครับตัว
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้น80 บาทนี้เราจะหาซื้อของปริศนาในราคา80 บาทมากิน ย้ำต้อง80 บาทเท่านั้นราคามันเองเลยห้ามเติมอะไรไป มุ่งหน้าหาของ80 บาทต่อ
และแล้วเราก็ได้เจอกับร้านสุดท้ายแซ่บระเบิดกุ้งแช่น้ำปลาทะเลดองร้านนี้มีของ79 บาทขายอยู่ด้วย
อุ้ยแมงกะพรุนหัวกระสุนทุกคนอันนี้ไปทำอะไรครับยำเหรอครับผม
มียำน้ำมันงากระดองซีอิ๊วค่ะ
อ๋อหัวหนึ่งเป็นยำน้ำมันงาก็ได้ครับ
เลือกเองได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอเลือกให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมไม่มีมือ
ทานเลยไหมคะ
ทานเลยครับผม <laughs> เอาละครับครั้งแรกนะครับแมงกะพรุนหัวกระสุน
ร้านมาจากราชบุรีนะคะอร่อยเดี๋ยวแวะมาใหม่นะ
<laughs> ได้ครับ ครับไม่ต้องทอนก็ได้ครับ
เดี๋ยวถ่ายให้ไหม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปหาที่นั่งถ่ายแถวนี้
ดูได้เพจไหนเอ่ย
มันเป็นช่อง YouTube ครับผม
YouTube ขอ contact ไว้ได้ไหม
ชื่อ DAK KAM DEAW ครับ เรามากินตรง รถซาเล้งใครสักที่ <laughs> ก็เจอรถซาเล้งใครไปรู้มาลุงผมขอยืนกินหน่อยนะลุงแมงกะพรุนหัวกระสุนเฮ้ยด้านนี้ดีกว่านี่เราถ่ายด้านนี้ เหี้ยโคตรเยอะโคตรใหญ่ไอ้ซาดโอ้ วะ กินยังไงวะ กรุบกรุบ ไม่ฟังเสียง อร่อยมาก เนื้อโคตรอร่อยปิดท้ายกันแบบสวยงาม ข้างในมันจะแบบน้ำเยอะๆจืดๆหน่อยจะอร่อยมันอร่อยตรงน้ำจิ้มเขาด้วยแหละ ครบไปแล้วทั้ง8ภารกิจถือว่าเราวันนี้เราใช้เงินแบบสุดๆเหลือจริงๆเหลือแค่บาทเดียวแต่เราติปพี่เขาไปแล้วถือว่าเป็นงานที่สนุกอยู่นะเดินเพลินๆเขาเริ่มเล่นแล้ว เดี๋ยวไปปิดท้ายสวยๆกันมันไม่ขนามือพี่หรอกไอ้น้อง มาแล้ว โอ้ โห
ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ DAK KAM DEAW ด้วย รอติดตามคลิปหน้าเลยว่าจะพาไปกินอะไรกันไป